ลิซ่านั้นได้กลายเป็น rolemodel ให้กับศิลปินรุ่นใหม่ๆ ในสังคม เคป๊อป และล่าสุดโยชิหนึ่งในสมาชิกของวง Treasure ก็สู่ฮกลิซ่าเล่าสื่อเป็นที่เรียบร้อย และคลิปนี้สนับสนุนโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์แอนด์แมทเทิลชีทรับทำหลังคากันสาดโรงจอดรถโครงเหล็กประตูโครงเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ด้วยทีมงานคุณภาพ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่โทรหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 แปด สาม ห้า สอง ช่วงนี้ลิซ่ากลายเป็นบุคคลต้นแบบให้กับศิลปินหรือแม้แต่คนที่มีความฝันอย่างมากมาย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเธอนั้นผ่านความยากลำบากของชีวิตมาอย่างโชกโชนจนได้ดี ซึ่งนั่นถือเป็นคุณสมบัติของไอดอลเคป๊อปที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อนเราจะเห็นว่าลิซ่านั้นได้รับการยอมรับเป็นเหล่าสื่อบนจอและก็นอกจอที่ดีผ่านทางรายการ Youth With You ทั้งสองซีซั่นแต่นั่นก็คือในฝั่งจีน แต่ในทางฝากฝั่งของเกาหลีใต้เองต้องบอกว่ายังไม่มีเท่าที่ควรจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็เริ่มมีมากขึ้น จริงๆผมว่าลิซ่านั้นเธอเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับไอดอลชาวต่างชาติรวมไปถึงไอดอลสายบู๊ที่มีชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคในอุตสาหกรรมเคป๊อปซึ่งคาดว่าน่าจะมีมากกว่าที่ข่าวลง แต่นั่นก็ต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องเปิดเผยข้อมูลต่อไป เมนาสมาชิกชาวจีนหนึ่งใน member ของวงการเคป๊อปวง Hot Issue เขาผ่านเวที Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของจีนมาแล้ว เขาบอกว่าเขานั้นมีลิซ่าเป็นแบบอย่างให้กับเขา ซึ่งเขาก็ชอบลิซ่ามากๆ รุ่นพี่ลิซ่าเต้นออกมาได้เท่มาก ซึ่งลิซ่านั้นคือ rolemodel ของเธอ และเธอก็เคยโชว์เพลงลาลิซ่าในรายการมาแล้วด้วย หรือแม้แต่ชเวไฮยองสาวน้อยจากสังกัด Polaris Entertainment สาวน้อยที่เป็นลูกครึ่งอิตาเลียนเกาหลี เธอก็มีลิซ่าเป็นต้นแบบของชีวิตในด้านของการทำงานสายนี้เช่นกัน นอกจากนี้แล้วยุนวง STAYC วงที่ได้รับกระแสมากๆในเกาหลี สาวน้อยรูปร่างสูงยาวหุ่นดี คนนี้มีลิซ่าเป็นต้นแบบให้กับเธอ และบ่อยครั้งที่การแต่งตัวของเธอนั้นจะมีความคล้ายคลึงกับต้นแบบของเธอที่เธอนับถืออย่างลิซ่า เธอบอกว่าเธอนั้นเคารพและก็นับถือลิซ่าหลังจากที่เธอนั้นได้เห็นภาพลักษณ์ที่สุดยอดของเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอนั้นอยากเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน และนอกจากที่เธอจะพูดให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วนะครับ เธอก็ยังนำเพลงของ Blackpink มา cover รวมถึงเชียร์เพลงของลาลิสาแบบอัตโนมัติเมื่อได้ยินเพลงนี้อีกด้วย ซึ่งยุน STAYC และลิซ่านั้นทั้งคู่เจอกันแล้วบนเวทีเมื่อตอนที่ลิซ่านั้นขึ้น stage โปรโมทลาลิสาในรายการเพลง คนต่อมาเป็นโซอึนวง Weeekly จากค่าย พี เอ็ม คนนี้เต้นเก่งเก็บรายละเอียดดีมาก มีเสน่ห์เล่นหูเล่นตาดี และตอนที่เขาเต้นเพลง Love Sick Girl ของ Blackpink เขาก็ทำได้ยอดเยี่ยม เพราะเขามีลิซ่าเป็น rolemodel และคนต่อมาเมอี สาวน้อยญี่ปุ่นที่หอบความฝันมาเดบิวต์ที่เกาหลีใต้ในนามวง Cherry Bullet เธอคนนี้ก็มีลิซ่าเป็น rolemodel ในเส้นทางอาชีพนี้เช่นกัน และล่าสุดครับคาเนโมโตะ โยชิโนริ หรือโยชิ ตำแหน่งแรปเปอร์และแดนเซอร์ แห่งวง Treasure วงรุ่นน้องของ Blackpink ค่าย วาย จี เขาก็ได้ออกมาพิมพ์ข้อความสนทนากับแฟนๆใน Weverse โดยมีบางส่วนก็พูดถึงลิซ่าไว้ตรงๆซึ่งหากแฟนๆของเขาอาจจะทราบดีว่าโยชินั้นเคารพและก็ปลื้มลิซ่ามากๆ ใน Weverse นะครับเขาเข้ามาตอบกับแฟนๆ โดยแฟนๆของโยชิเนี่ยนะครับเขาได้เข้าไปพิมพ์ท่อนแรปที่มันมีบางส่วนบางช่วงบางตอนนั้นไปคล้ายคลึงกับการแรปของลิซ่าในเพลง How You Like That และโยชิเองเขาก็เข้ามาพูดถึงท่อนแรปท่อนนี้ว่าเขาได้สักการะอาจารย์ลิซ่าก่อนเพื่อที่จะให้แฟนๆ วาย จี นั้นสนุกกับการแรปในลักษณะนี้ <laughs> ซึ่งจากคอมเมนต์นี้เองก็มีแฟนๆทั้งสองด้อมเอาท่อนแรปของลิซ่าในเพลง How You Like That ของ Blackpink มา mix ร่วมกับเพลงของ Treasure แล้วปรากฏว่ามันกลมกล่อมมาก ซึ่งแฟนๆส่วนหนึ่งก็รอคอยที่จะเข้าไปฟังในวันปล่อยเพลงในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
이미 정답은 넌 정해져 어쩔 수 없잖아. What's up?
I'm right back. 방금 sweater cut back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that.
ในส่วนของฝั่งลิซ่าเองนะครับเขามีนานะโคมัสึแล้วเคลานีเป็นต้นแบบหรือว่า rolemodel ซึ่งเคลานีเคยชวนลิซ่าออกมา collab ผ่านงานมหกรรมดนตรีของเกาหลีมาแล้ว
I still want to collaborate with Blackpink. Lisa girl, love you.
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ลิซ่านั้นได้กลายเป็น rolemodel หรือว่าต้นแบบให้กับไอดอลรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันทางฝั่ง เคป๊อปส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากความสามารถของเธอที่ทุกคนเห็นแล้วต้องทึ่งถึงศักยภาพที่เกินคำว่าไอดอลของเธอไปไกลจริงๆและส่วนประกอบต่อมาก็น่าจะเป็นในส่วนของนิสัยและพลังงานบวกที่เธอนั้นมอบให้กับทุกคนเสมอมาและอย่างสุดท้ายก็คือความทุ่มเททุ่มทุนสร้างเพื่อให้ความฝันของตัวเองนั้นบรรลุและเกิดผลโดยเรื่องราวของเธอที่เธอนั้นเคยผ่านมาแน่นอนว่าผู้คนไม่มากก็น้อยก็ต้องรู้จักและเคยอ่านเหตุการณ์ของเธอมาบ้างไม่ว่าจะเป็นบนอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่ในทีวีและหากเรานำทุกอย่างมารวมกันแน่นอนว่าชีวิตของเธอนั้นกลมกล่อมและมีรสชาติที่จัดจ้านราวกับปรุงแต่ง แต่นี่คือชีวิตจริงของเธอ การที่เราจะนับถือใครเป็นแบบอย่างถ้าคนนั้นไม่ได้เลวขั้นสุดจนโลกทึ่งก็ต้องดีขั้นสุดจนโลกจำเช่นกัน และลิซ่าอยู่ในหมวดที่คนให้ความเคารพดังครูบาอาจารย์และเป็นต้นแบบแห่งความสำเร็จในด้านสว่างที่สุดนั่นเอง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมและพบเจอเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ